สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเราพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ครับก็สามคู่จากสามลีกไปเลยนะครับไปเริ่มที่เวลาสองทุ่มก่อนฟุตบอลลีกของมาเลเซียครับเนกอรี่ซิมบิลันครับอันดับเก้าจะเปิดบ้านเจอกับปีนังอันดับสิบเนกอรี่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้สีปาหังมาสามต่อสี่นะครับตัวต่างชาติมีฮาโรกูลองชาวฝรั่งเศสครับเลวี่มิรันดาจากกาบองกองหน้าเป็นคาซาแกรนเดกองหน้าชาวบราซิลนะครับเจอกับปีนังสิบห้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกัวลาลัมเปอร์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับสามตัวต่างชาติเป็นบราซิลหมดเลยครับเจวานี่โกเมสราฟาเอลและอาเดรียโนนะครับเกมแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านของปีนังครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเนโกรีซิมิลันเป็นต่อเล็กน้อยครับเอาง่ายๆอยู่ในช่วงฟอร์มแย่ทั้งสองทีมนะครับเนโกรีไม่ชนะมาสามนัดปีนังไม่ชนะมาสี่นัดครับ คู่นี้โอกาสออกเสมอสูงมากๆนะครับดังนั้นซื้อสองมุมเชียร์ปีนังทีมเยือนครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ขยับไปที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับไปที่ฟุตบอลลีกของไอร์แลนด์ครับดันด็อกอันดับห้าจะเปิดบ้านเจอเซนต์แพทริกอันดับสามดันด็อกสามสิบห้าแต้มเกมล่าสุดบุกไปเบียดชนะร็อกเฮด้ามา สองหนึ่ง นะครับตัวหลักมีไรอันโอเคนดานิเอลเคลลี่กับแพทริกโฮบันนะครับเจอกับเซนต์แพทริกสามสิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเชลบอลมา หนึ่งศูนย์ ครับตัวหลักเจมี่เลนนอนเจคมาร์คเรเน่คริสโตเฟอร์ฟอเรสเตอร์นะครับเป็นตัวทีเด็ดฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วสองนัดปรากฏบ้านใครบ้านมันดันด็อกเปิดบ้านถล่ม ห้าศูนย์ เซนต์แพทริกก็เปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองดันด็อกเป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านนะครับจริงๆอ่ะด้วยฟอร์มถือว่าสูสีนะครับผมว่าเซนต์แพทริกฤดูกาลนี้ก็ฟอร์มดีนะครับดังนั้นเกมแบบนี้กัดฟันวัดใจเซนต์แพทริกครับมีโอกาสออกเสมอได้นะครับเชียร์ทีมเยือนเซนต์แพทริกจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงนะครับเป็นบิ๊กแมตช์ไปดูแชมร็อกโรเวอร์ทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเดอรี่ซิตี้รองจ่าฝูงครับแชมร็อกสี่สิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอโบฮีเมียนมาสองต่อสองนะครับตัวหลักมีแจ็คไบรลอรี่กาฟเน่ครับมากุสภูมินะครับเป็นตัวทีเด็ดในขณะที่เดอรี่ซิตี้สามสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะคอกซิตี้มา สองศูนย์ ครับมีจอร์แดนแมนเนฟซาดูดิยัลโลกองหน้าเป็นจามี่แม็กโกนิเกิลนะครับฤดูกาลนี้เจอกันสองนัดค่อนข้างแปลกทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้นะครับเดอรี่บุกชนะ สองหนึ่ง แชมร็อกก็บุกชนะ สองศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองแชมร็อกเป็นต่อเล็กน้อยครับคือจะว่าไปแชมร็อกช่วงหลังก็ฟอร์มกลับมาดีนะครับโดยเฉพาะช่วงหลังเกมในบ้านไว้ใจได้ครับก็มองว่ากัดฟันวัดใจแชมร็อกในบ้านดีกว่าครับแย่สุดคือเสมอลุ้นถึงเบียดชนะกินเต็มคู่นี้เชียร์แชมร็อกโรเวอร์นะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่ปีนังเซนต์แพทริกและแชมร็อกโรเวอร์นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยรายละเอียดของเราพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ